หายแล้ว ยางแบน เฮ้ย
อุ้ยอยาก
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับมื้อนี้ผมสิพาสุคนไปเที่ยวประเทศ
จอจี้
จอร์เจีย
จอแบน จอแบน
จออะไร
จอ เหลือเหลือจออะไร
จออะไรเหรอจออะไรจออะไรเหรอ
จอใกล้ไป
จอวิ่งเนี่ย จะไปจะไปจอแบนไปทางไหนอะ
เฮ้ยไปไหนนะ ผมรู้แล้ว
แค่ไหนครับ your body part จออะไรครับ
จอกระเจอ เริ่มต้นการเดินทางครับบินจากประเทศไทยไปประเทศกาตาร์ใช้เวลาทั้งเบิดหกชั่วโมงครับ เห็นหมีสีเหลืองโตนี่บ่ครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของสนามบินโดฮาประเทศกาตาร์เด้ครับตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่ดอกแต่ว่าหลังๆมาเนี่ย อยากฮอดจอร์เจียแล้วแหมแต่ว่าต้องถ่าเคียงเนี่ยแปดชั่วโมงบุละพี่น้อง
อย่างครับ
เอ่อช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต
เบิ่งทรงแล้วนี่ผมว่านะ ผมคือสิกินบ่เป็นหรอกครับผมกินเป็นแต่อัน บักทั่วแปบ จากกาตาร์ไปจอร์เจียใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงครับแต่ว่าตอนนี้โอ้ยเพี้ยนบินเลยกลับมาก่อน สัวสิฮอดเนาะสู ฮอดแล้วครับจอร์เจียเซารถแล้วก็เดินทางกันต่อครับ ตะบอยแห่งฟาร์มตะวี ร้อยหลับครับ เป้าหมายในการเดินทางมื้อนี้ ขับรถไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจอร์เจียใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงครับแล้วก็จอดแวะข้างทางได้วิวหิมะอย่างงามเลย
เอาละครับพี่น้อง สัมผัสแรกครับกับหิมะของอยู่จอร์เจีย เอ้ยโอ้บาดเดียววะ อุ้ย หนาวครับพี่น้อง เบิ่งวิวด้วยครับ อืมหิมะนะ เย้ หิมะ แรกใน จอร์เจีย <laughs> คุณทำอย่างนี้หมายความว่าไงครับ
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เลย
มีบ่อน้ำไหม
สามคนนี้ไปเอาชุดมาจากไหนเนี่ย คุณลุงใจดีให้
เดี๋ยวพอจิบชาเสร็จพาขึ้นรถ
อุณหภูมิผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้คือขาวโพลน ขาวโพลน ทำไมอ่ะ ทำไม
แกขาย
เข้าเหรอ
แกไม่รับซื้อ ไม่ร้อนนะครับ
นี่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 กุนเชียงหรือฮอทดอก
น่าจะแบบ
นึกแกป่ะ
ไส้อั่ว
อยู่เป็นห้า อะไรบวกมากด้วย
ไม่ได้ไม่ถอนไม่ถอนมือ
แกะก็เลยแกะ แกะจามรี
จามรีนี่
อร่อยมันไส้อั่ว แบบนี้
สรุปอะไรเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ย มีไส้อั่วมีชาชัก
ชัยภูมิ
มีไข่กระทะมีแกงกะหรี่ไข่เจียว บะตังโก
แปลกอร่อย มันกลิ่นสมุนไพรแรง
อืม สมุนไพรมึงกินได้เหรอวะเนี่ย
อ๋อ สูบได้อย่างเดียว
หกด้วยอ่ะ บาดวะ
สมุนไพรไม่กิน
ผมมัน ผมปวดท้อง
ปวดขี้อะไร
ปวดขี้ แล้วห้องน้ำน้ำไม่ไหลไหม
เออแล้วไง
ผมไม่กล้าขี้
มึงไปขี้เถอะ
ทำไม
สัญญาเดี๋ยวกูจะไปโกยหิมะมาถมให้ เดี๋ยวกูไปโกยหิมะมาถมให้ไม่มีใครรู้
ไม่ได้
ก็เดี๋ยวกูไปต่อยอดก่อน
เออ
แล้วก็นี่ต่อยอดอีกสองต่อ แล้วเดี๋ยวกูโกยหิมะไปถมให้ ปกปิดหลักฐาน
เจ้าของบอก no problem
No problem มึงขี้ไปเถอะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกูชิน
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตามไปดูไปดูไปหน่อยไปดูไปดู
ยอดที่เท่าไหร่ของเขาเราไปดูก่อน
อ๋อไม่ต้องห่วง ปกติเขา ยอดหิมะเลยนะ โอ้
มาแล้วนะมาแล้ว
สกายเขาบอกแล้วไงเขาไปเปิดให้เปิดปั๊มให้
โอเคโอเค
โอเค
ขอเคลียร์ขี้ก่อนนะไม่ไหวแล้วไอ้สัส
กูไม่ต้องถมแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องถมแล้วเคลียร์ขี้ก่อน
เด็กเก็บกระเป๋า แต่บอย
ตะบอยเหรอ
เออ
เออตะบอยตะบอย
บอย
ตะบอยนี่อัน
สวยสวยสวย
เบื้องเรามีความสุขเนาะ
ครับค่าขนาดเพิ่นว่า
แมนมือมือขายแต่ของอย่างเดียว
ครับตอนนี้
อยู่แต่ให้แต่สวน
ล้านนั้น ทีมล้านเลยครับ
<laughs> ทีมแรกมันเที่ยวเลย
แต่วีฟาร์ม แต่ไม่ปิดนะครับ
ครับ
มีลูกน้องดูอยู่
เออ
เบยมัน เปยๆนะ
เออเราบอกว่าเราดีใจไร
เอิน ครับ
ตอนที่ผมลงไปตอนแรกน่ะ
ครับ
เราบอกว่าโอ้ เกิดมาในชีวิตนี่ก็ มีความสุขกับย่ามนี่แหละว่าทางว่า
ครับ
เออ เราก็บอกตลอดนะว่าตะกี้
เฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่งาน
เออเฮ็ดแต่งานอย่างเดียวบ่ได้มีโอกาสไปเที่ยว
ครับ ไป
เราบ่เคยเราแบบเราบ่เคยอั่นปล่อยวางนะ
ครับ
เราก็ย้านว่าร้านร้านเราสิไปบ่รอดนะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ล้านก็ไปได้แล้ว
ตอนนี้ก็บ่รอดคือเก่า
เออ
แห่งมาเที่ยวแห่งหนีมาเที่ยวเนี่ย
เออ
ก็คือสิคักกูเก่าบ่รอด บ่ยอมซื้อ
เอลวีเอลวีหยอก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 
หยอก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 
ตอนนี้ข้างนอกอุณหภูมิสิริว่าไงนะ
สิริบอกว่าสององศาเซลเซียส
โอ้ย
หนาวคักหนาวเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปฮอดสุดยอดเด้
ยังครับ สุดยอดคือสิหนาวคักเนาะ
อ้ายว่า ติดลบเด้
ติดลบององศาเดี๋ยว
อ่า
ติดลบมึงยืมเงินกูเดียวดิ
เออ หามเงย
คิดว่าทัน มันหนาโพดสมองกูบ่เฮ็ดงานแล้วดิ
เออ โอ้ยติดลบ
เออ
มึง มึงมาขึ้นเงินกู ติดลบอยู่นี่บ่แมนอากาศ
ครับครับครับ
ทั้งอากาศทั้งเทิงกันนั่นติดลบ
เออ โอ้ครับครับครับ
อาจสิ ลบสอง
อืม
ลบสามพุ่นล่ะ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวจะ ถ่ายโดนมาให้เบิ่งดอก
แมนครับ
สวยอีหลี
ผมว่านะ อัน ขาวก็เกกันเก้าเนี่ย ก็คือสิเป็นภูเขาหิมะนี่แหละ
โอ้ย
เจ้าดิ อยู่เจ้าย่ำอะไรเนี่ยผมกับเมียเลย
เออ เมื่อย
เออมีหัวนี่แหละ
อ่าเลย เย้
อนุสาวรีย์มิตรภาพรัสเซียจอร์เจีย มาฮอดหม่องแล้วกับมีเจ้าถิ่นออกมาฮับครับ
อ๋อชื่ออะไรอ่ะเราอ่ะอ่ะอ่าน่ารักจังเลย สวัสดี สวัสดี น่ารักจังเลยไหม
พี่ยุ้ยเจออะไร
เจอตังอ่ะ
ป๊าดคือหมานเถอะวะ
ดีไหมหมานวอ
จากลาลีครับ
หา
โอ้หาลาลีนี่
หาแล้วนี่หูได้เบียร์ไรป๋องด้วยเนาะ
อย่าว่าเบียร์
ฮะวายวาย
ซามะนาว
ซ่ามะนาว จิบเย็นเย็น
เออ
กับน้ำแข็ง
เออ เออล่ะ มาฐาน
จอร์เจียรัสเซีย Friendship Monument เป็นอนุสาวรีย์มิตรภาพระหว่างจอร์เจียและก็รัสเซียครับ ภายในนะครับแต่งด้วยกระเบื้องโมเสกสีสันสดใส บอกถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ และก็วิถีชีวิตของชาวรัสเซีย และก็จอร์เจียครับ เป็นอนุสาวรีย์หินคอนกรีตทรงกลมขนาดใหญ่ มีสถาปัตยกรรมแบบโซเวียต สร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสาม
เนี่ย
อะไรวะ
ชิบหายแล้ว ยางแบน
ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไงล่ะ ไม่ไร เดี๋ยวเรามาสูงแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าจะมันจะมีร้านหรือเปล่า
ต้องลองดู
เออ
การเดินทางโดยรถยนต์เทียเนี่ยถือว่าเป็นการเดินทางที่มีความสุขอีหลีครับพี่น้อง กะย้อนว่าวิวสองข้างทางเนี่ย โอ้ย งามอีหลีครับ ขออนุญาตใช้คำว่า สวยเรี่ยราด <laughs> เป็นแม่น้ำสายใหญ่ครับ จากเทือกเขาคอแคซอย คอเคซัส ถึกแล้วครับ <laughs> เทือกเขาคอเคซัสครับพี่น้อง ไหลผ่านประเทศจอร์เจียอย่างงามเลย แล้วเราก็เดินทางมาฮอดที่พักคืนนี้แหละครับ ที่เมือง เป็นอัน Family Guest House ครับพี่น้อง เจ้าของชื่อลูซูดานี่ครับ น่ารักดูแลอย่างดีเลย
Super. Super, super.
อะไรได้ไหม
พักเซาเมียบ่ทันใดครับก็ต้องออกมาเที่ยวต่อก็ย้อนว่าเวลามันเหลือหลายอีหลีครับทางที่เฮากำลังไปเนี่ยเส้นทางค่อนข้างลำบากครับก็ย้อนว่าหิมะเนี่ยมันหลายอีหลี ปิดถนนปิดอีหยังโอ้ยไปลำบากอีหลีครับรถน้อยเบิดสิทธิ์รถ four wheel มีสิทธิ์น้อยนึง <laughs> ได้เท่านั้นล่ะครับแล้วก็ย่างต่อเด้อบาดนี้ ขากลับถือว่าโชคดีครับมีคุณลุงคุณป้าอาสาพาไปส่งหมังรถครับหลังจากนั้นครับรถคุณลุงคุณป้า ติดหิมะครับเฮาสองคนก็เลยต้องลงไปซอยครับ หามึงเอ้ยซอยเจ้าของก่อนดีกว่ากู
โทษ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 เดินไปอย่างสวยเดินไปอย่างสวย เดินไปอย่าง
Give me one. ได้ไหม เห็นแล้วนะ เรียบร้อย ไปแล้ว เออกูเนี่ยต่อไปเนี่ย เชี่ย เราแล้วทีเนี้ย โอเค โอเค Yeah, yeah. Yeah, you too, you too.
Very good man เอาละกู good man เดี๋ยวกู รอก่อนรอก่อนครับเก็บเก็บ รถของเฮาผ่านมาได้อย่างปลอดภัยครับกลับไปเฮ็ดแนวกินด้วยบาทเนี่ย
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะเชฟ
เชฟบอกว่าวันนี้มีไข่เจียวหมูสับ แล้วก็ซุป
โอ้
ซุป
ว้า
กระดูกหมู
วซุปกระดูกหมูนะคะ
ครับแล้วก็จะมีกุนเชียง
อ
แล้วก็จะมี
ืม
ทอดหมู
ทอดหมู
ครับแล้วก็จะมี ซอสเซจเราทำอะไรเนี่ยนี
นี่
ภาษาอังกฤษต้องมา
<laughs> นี่ไข่เจียวน่ากินมากค่ะ
เจียวครับผม
โอ้
เออ
ซุปซุปค่ะซุป
นี่นะต้มตั้งแต่ตีสี่ครับผม
ทีแรกน้ำเต็มหม้อนะคะ ต้มเหลือแค่นี้ค่ะ
ปลาไป แล้วก็มีพวกเนี้ย สบาย
ป๊อปคอร์น
ฮะ
ป๊อปคอร์น
พัพานี
พับพานี่
พัพานี
จอร์เจียเรียกว่าพับพานี่
จอร์เจียปาติบุติ
ปาติบุติ
ปาติบุติจอร์เจีย
ว้าว น่ารักมาก
ต้มไก่ ยำปลากระป๋องหมูทอด เห็ด นี่แหละครับ อาหารที่จอร์เจีย
เยเค
เยเค จานเศษอาหาร
ผมเหมือนจานผม
เอาดิ
เออ ขอโทษ
โอ้โห โอ้ยก็มีแต่เศษเนาะ
กินอยู่
โทษโทษโทษ
ต้มไก่กับแซ่บหมดเว้ย เออ
เอาแซ่บดิ
เออ
เอาไปกินคนเดียวด้วย
ได้ดิ
เอาไปนอนก่อนเลย
โอเคโอเคโอเค
โอ้กินโด่งนี่ดีวะ
เสาร์วันที่สองเป้าหมายของพวกเขาคือ ยังบ่มีครับ ขับไปเรื่อยๆก่อน ซูมเข้าซูมออกใน Google Map เอาครับพี่น้อง จนมาพ้อทะเลสาบน้อยๆอย่างงามเลย
เกิดมากับหัวได้เคยเห็นนี่แหละครับ น้ำตก หิมะ งามครับ ยอมแล้วครับยอมครับผม
ได้แล้วร้อนแล้วแล้วแล้ว หน่อย
เฮ้ย อืม อร่อย คือตรงที่มีมันอ่ะ ต้องการไขมันเพิ่ม อร่อย อร่อยมากมากดึงให้หน่อยค่ะ อร่อย อืมร้อนเหรอ ไม่ให้มือกัดอะไรร้อน คือมือแบบจับหมูไม่รู้สึกร้อน
ว่า
เออ เย้นี่เปิดนัทเจอโน่นนัท Journey ที่จอร์เจียนะครับ เอ๊
น่ารัก นัดนัดอยู่ด้วยครับอ่าพี่เวียปักหมุดเลย
เอ๊บอ่า
สูงมาก
โอ้โห
ไม่มีใครไปถึงอะตรงนั้น
ต้องสองหมดไหม แล้วมันปักอันนี้ได้อ๋อนี่มัน อ่าเขาทำไว้แบบ
อ่า
ประตูข้างตรงเนี้ยมันก็จะเห็นวิว เมื่อวานที่แบบเดินไปข้าง
อ่า
เอาค่ะ
เย้ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆครับ ไป ต่อไป ไปเมืองต่อไป
บ่ทันได้จบส่ำนี้เด้ มีอีกหลาย อี พี จาก อี พี ฮู้บ่ <laughs> ผมก็ยังบ่ฮู้คือกันครับ ถ้าเบิ่งต่อไปเด้อ